อัปเดตบัญชีโฆษณานะคะว่าวันนี้นะคะเราเชื่อมบัญชีแล้วหรือยังเครดิตนะคะของบัญชีโฆษณาของเราเนี่ยใน Instagram ของเราเนี่ยมีที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาบอกทุกๆคนนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีการอัปเดตค่อนข้างเยอะนะคะ โดยในเรื่องที่สำคัญเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องการเรียกเก็บเงินนะคะสำหรับ Facebook หรือ Meta นะคะ ก็คือหลายๆคนก็คงรู้ว่า Instagram กับ Facebook นะคะเป็นบริษัทเดียวกันเนาะก็วันนี้โค้ชแอ้จะมาบอกเลยนะคะว่ามี สอง วิธีนะคะทุกคนว่าวันนี้เราเนี่ยจะสามารถใช้เครดิตแบบไหนได้บ้างนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้กับทุกๆคนนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำ Instagram นะคะ วันนี้โค้ชแอ้เลยมาสรุปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวโค้ชแอ้ขอเปิด ตัว นี้นิดนึงนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสรุปนะคะให้กับทุกๆคนว่าโปรโมทเนี่ยเวลาที่เราโปรโมทนะคะ ตอนนี้คือเมื่อคืนนี้โค้ชแอ้นั่งเช็คเอ่อนั่งเช็คเอ่อการโปรโมทใช่ไหมคะโค้ชแอ้เห็นเลยนะว่าเฮ้ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีอัปเดตนะคะ ถ้าใครลองที่ลองไปเช็คบัญชีของตัวเองด่วนเลยนะคะว่าตอนนี้บัญชีของเราเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรสามารถที่จะอ่าใช้เครดิตแบบไหนได้บ้างนะคะ แล้วเราจะรู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าข่าวดีนะคะสำหรับทุกคนเนาะที่วันนี้ถามโค้ชแอมมาเยอะมากว่าโค้ชคะวันนี้จะเชื่อมบัญชีดีไหมโค้ชคะวันนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรจะเชื่อม Facebook ไอ จี ด้วยหรือเปล่าหลายๆคนเนี่ยคือตอนนี้กลัวมีปัญหาใช่ไหมคะว่าเอ้ยตอนนี้เราแบบมีเฟซเราโดนปิดอยู่ ไอ จี เราจะมีปัญหาไหมนะคะ เดี๋ยวโค้ชแอมมาสรุปให้กับทุกคนนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ ก็คือทุกคนเรากลับไปสังเกตนะ ถ้าใครยังไม่ได้เช็คนะคะ ในตัวของอ่า ไอ จี เนาะ พอดีโค้ชแอ้เนี่ยได้ไป recheck นะคะ ก็คือในตัว ไอ จี ของเรานะ ผ่านมือถือนะคะ เขาจะถามมาเลยว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าบัญชีที่โค้ชแอ้แคปมาเนี่ย เป็นบัญชีที่ยังไม่ได้เชื่อมกับเพจนะคะ สำหรับใครที่เชื่อมกับเพจแล้วนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรก็แนะนำว่าเราอาจจะกดยกเลิกนะคะได้นะคะ ก็คือยกเลิกกดยกเลิกในการเชื่อมได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะแยกนะ ก็คือมันมีสองวิธีนะคะ ก็คือเขาจะถามอันแรกนะคะ ก็คือบัญชีของเราเนี่ยเราจะเชื่อมไหมอ่ะเขาจะถามเลยนะคะ อันแรกนะนี่เห็นไหมเขาจะถามนะคะ ก็คือเขาจะถามเลยว่าเนี่ยอันนี้นะคะเขาจะถามว่าบัญชีได้ใช้บัญชีโฆษณา Facebook ไหม แล้วก็ จะใช้แบบไม่ใช้ คือเราสามารถกดติ๊กได้เลยนะคะ เขาจะถามเลย ลองกลับไปเช็คใน Instagram ของเรานะคะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นตัว ไอ จี ที่ ไม่ได้เชื่อมนะคะ ก็คือเขาจะกดถาม แต่ถ้าเราเคยเชื่อมมาแล้วนะคะ เขาก็จะใช้เครดิตกับ Facebook ของเราเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโค้ชแอ้มาบอกข้อดีข้อเสียนะ ของการเชื่อมแล้วก็ไม่เชื่อม Facebook นะคะ โอเคงั้น ถัดมาเลยค่ะ ข้อดีนะคะของการเชื่อมบัญชีโฆษณาใน Facebook เนี่ยอันดับแรกเลยนะ หลายๆคนเนี่ยก็คงรู้ใช่ไหมคะ เวลาที่โค้ชแอ้มาสอนเนาะก็คือโค้ชแอ้จะพูดเลยว่าแนะนำนะคะ ถ้าสมมติเราเนี่ยเป็นคนที่โปรโมทบ่อยมาก เราเน้นการแบบโปรโมทเป็นสายยิงแอดเลยเนี่ยโค้ชแอ้จะแนะนำนะคะ ให้เชื่อมบัญชี Facebook นะคะ เพราะว่าอะไรมันจะสามารถ retarget ได้นะคะ ซึ่งโค้ชแอ้เนาะเป็นคนแรกๆเนาะใน ไอ จี เนาะที่มาพูดเรื่องว่า ไอ จี เนี่ยสามารถเชื่อมบัญชีแล้วก็ retarget ได้นะคะ แล้วก็ข้อดีข้อที่สองนะคะสำหรับการเชื่อมบัญชีเฟซกับ Facebook นะคะ ก็คือเวลาที่เรามีแอดมินหลายคนใช่ไหมคะ เราสามารถอ่ะเราสามารถที่จะ ให้แบบแอดมินคนนี้เราสามารถให้แอดมินคนนี้นะคะ มายิงแอดแทนเราได้ด้วยนะคะ ก็คือเราแค่ให้เขามีสิทธิ์เนาะในการที่โปรโมทได้ด้วยบางทีเรายุ่งยุ่งอยู่เราแบบทำหลายธุรกิจเนี้ยเราก็หรือมี Facebook มี ไอ จี หลายหลายอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างได้นะคะ ก็คือให้คนนั้นเขาเข้ามามายิงแอดให้กับเรานะคะ หรือเราอาจจะจ้างคนที่เขาเป็นเอ่อ expert ในเรื่องการยิงแอดนะคะ แต่โค้ชแอร์นะไม่ไม่ได้รับนะคะ ไม่ได้รับโปรโมทให้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเน้นสอนนะ ต้องบอกก่อนนะ เพราะมีคนถามโค้ชแอร์มาเยอะว่ารับยิงแอดหรือเปล่าโค้ชแอร์ไม่ได้รับนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ก็คือเรื่องเครดิตบัญชี ข้อดีเลยนะ ถ้าสมมติใน Facebook เนี่ย ถ้าเรายิงแอดเขาเรียกว่าอะไร เรายิงแอดมาเยอะๆใช่ไหมคะ เราจะมีเครดิต วันนี้เราสามารถใช้เครดิตเดิมนะ เพราะว่าโค้ชแอร์ลองเช็คแล้ว ส่วนมากเนี่ยเขาจะสามารถใช้เครดิตเดิมได้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคนเนี่ยจะใช้เครดิตอ่าเช่นเราเคยยิงแบบเครดิตของเรา หมื่นห้าพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เครดิตของเรา ชำระตรงมากอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้เครดิตเดิมได้นะคะ ก็คือใน ไอ จี ก็สามารถใช้เครดิตนั้นได้ด้วยนะคะ เวลาที่เรากดโปรโมทนะ ส่วนข้อเสียนะคะสำหรับการเชื่อมบัญชีนะคะ ข้อเสียเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ย ถ้า Facebook โดนปิดนะ Facebook Page โดนปิดนะคะ ไอ จี เรานะมีสิทธิ์โดนปิดด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไร เอ ไอ มันจะเชื่อมกันแล้วเขาจะมองว่าเป็นคนเดียวกันนะคะ ส่วนข้อสองเนี่ย อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะส่วนตัวโค้ชแอร์ถามทาง Meta มา โค้ชแอร์ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับ Facebook เนี่ย โค้ชแอร์บอกเลยว่า โค้ชแอร์ถามว่าถ้าสมมติเราจะแต่งตั้งแอดมิน ทุกคนอย่าลืมไปเช็คนะ เวลาแอดมินของทุกคนเนี่ยต้องเช็คเลยว่าเขาเคยมีประวัติโดนปิดบัญชีหรือเปล่า เพราะว่าอะไร สมมติเราเนี่ยตั้งใจแบบสายขาวมากเลยนะ ตั้งใจแบบ เอ่อทำเพจของเรามาไม่อยากให้มีปัญหา ถ้าสมมติเราเหมือนเราเอาแกะดำมาอยู่ในแกะขาวอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะมองว่าเราเป็นแกะดำไปด้วยนะคะ <laughs> คือหลายๆคนก็คงรู้เนาะเวลาที่เรายิงแอดตัว Facebook เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแค่เราโดนปิดบัญชีครั้งหนึ่งเนี่ยเราเหมือนนักโทษเนาะเราเหมือนแบบโดนควบคุมพฤติกรรมนั่นแหละค่ะอันนี้คือโค้ชแอต้องบอกทุกคนก่อนนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเราเพจของเรามีสิทธิ์โดนปิดนะคะทุกคน เอ ไอ เนี่ยเขาจะวัดจากพฤติกรรม เป็นหลักเลยนะคะทุกคนอันนี้คือ ต้องให้รีเช็คมาเลยนะคะอ่ะถัดมานะคะข้อดีของการเชื่อมนะคะก็คือ Facebook ของเรานะข้อดีก็คือหลายๆคนก็คงรู้ก็คือ Facebook เนี่ย โดนปิดใช่ไหม ไอ จี ก็จะไม่โดนปิดนะคะส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือมันสามารถปลอดภัยมากได้มากเลยนะคะทุกคนก็คือ Facebook บัญชีโฆษณา ไอ จี กับอ่า Facebook ไอตัวนี้ก็คือมันจะแยกกันเลยนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือโปรโมทง่ายทุกคนก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่ในโค้ชแอดเสริมให้ก็คือหลายๆคนก็สามารถกดโปรโมทโพสต์ได้เลยนะคะ ส่วนข้อเสียนะคะทุกคนที่ไม่เชื่อมบัญชีนะคะทุกคนก็คือ เราจะ retarget ไม่ได้นะคะถ้าวันนี้เราจะมาเป็นสายยิงแอดแบบจริงจังนะยิงแอด Instagram แบบจริงจังนะคะก็คือแนะนำเลยนะคะทุกคนถ้าเราอยากจะประหยัดเงินก็คือเราต้อง retarget นะคะเพราะว่าโดยพฤติกรรมของคนเนี่ย จากที่โค้ชแอร์เนี่ยได้ยิงแอด Instagram มาสามปีเนี่ยโค้ชแอร์จะบอกเลยว่า คนส่วนมากเนี่ยจะต้องแบบเห็นเราบ่อยๆเห็นเราบ่อยๆนะคะแล้วก็เราจะไม่สามารถที่จะเพิ่มบัญชีโฆษณาได้แล้วก็ที่สำคัญเรื่องเครดิตบัญชีนะคะทุกคนถ้าสมมติเราไม่กดโปรโมทนะก็คือจากที่เราเคยลากไออะเราเคยกดโปรโมทในตัวบัญชีมือถือใช่ไหมคะ บัญชีมันก็จะถูกล้างไปหมดเลยอ่าอันนี้สำคัญมากๆอันนี้อย่าลืมเช็คนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมาสรุปให้กับทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะอ่า ก็คืออ่ะ เดี๋ยวโค้ชแอจะขอกลับไปอีก อ่ะโค้ชแอจะสรุปให้กับทุกคนเลยนะคะว่าข้อดีข้อเสียนะคะของการนะเชื่อมบัญชีกับไม่เชื่อมบัญชี Facebook นะคะก็คือตัวจัดการโฆษณานะต้องบอกก่อนนะตัว Ad Manager นะคะก็คือการเชื่อมวิธีการก็คือโค้ชแอได้มีทำคลิปไว้นะเดี๋ยวโค้ชแอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เรื่องเกี่ยวกับตัวเนี้ยการเชื่อมบัญชีเชื่อมยังไงบ้างนะคะเชื่อมผ่านตัว ไอ จี เพื่อนเชื่อมผ่านตัวจัดการโฆษณาเชื่อมยังไงบ้างนะคะส่วนตัวโค้ชแอนะคะจะบอกเลยนะว่าการเชื่อมบัญชีเนี่ย ถ้าเรามายิงแอดแบบจริงจังนะคะส่วนมากเลยเนี่ยก็คือเขาจะเชื่อมบัญชี Facebook นะคะเพราะว่ามาเราจะต้อง retarget นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแอดมินนะเวลาที่เรามีแอดมินหลายๆคนเนี่ยเราจะได้ให้แอดมินเขาช่วยยิงแอดได้ด้วยแต่ทุกคนต้องเช็คประวัติตัวของเอ่อพฤติกรรมนะคะของของแอดมินของเราถ้าสมมติเราต้องถามเขาตรงๆเลยว่าเคยแบบโดนปิดบัญชีหรือเปล่าเคยมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เราก็ไม่ควรจะเอาแอดมินคนนั้นมาอยู่ในเพจของเราเนาะอาจจะทำให้บัญชีของเรามีปัญหาได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเชื่อมปุ๊บเครดิตเรานะคะสมมติเราเคยยิง Facebook มาเราจะสามารถมีเครดิต ไอ จี ยิง ไอ จี ได้เท่ากันเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องเริ่มนะตัวบัญชีใหม่ส่วนนะคะในฝั่งของตัว Instagram นะคะที่ยิงผ่านแอปนะโดยที่ไม่เชื่อมนะคะก็คือข้อดีเลยเนี่ยก็คือปลอดภัยแน่นอนคุณไม่มีคุณถ้าสมมติคุณโดนปิด Facebook แล้วอ่า ไอ จี ของคุณก็จะไม่โดนนะคะแล้วก็ข้อดีก็คือค่อนข้างง่ายนะคะคือสามารถกดโปรโมทโพสต์ได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน เอ่อเรื่องเกี่ยวกับโดนเสียงแบบแอดมินมีปัญหาแต่ว่าเราจะยิงได้แค่คนเดียวนะคะทุกคนอันนี้ต้องบอกข้อเสียเลยถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะอ่ะอันนี้อาจจะเหมาะถ้าเป็นฝั่งที่ไม่เชื่อมเนี่ยอาจจะเหมาะกับมือใหม่ที่แบบเอ้ยบางทีกดโปรโมทลองผิดลองถูกไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอย่างนี้นะคะเราก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้ก็คือยังไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะคะแต่ ข้อเสียก็คือเครดิตเราจะต้องเริ่มต้นใหม่เลยนะคะก็คือเราอาจจะต้องเติมเงินไปก่อนนะคะหรือสำหรับ ไอ จี ใหม่แบบคุณเปิด ไอ จี มาใหม่เนี่ยคุณต้องเติมเงินแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะคะโค้ชแอนแนะนำเลยเนาะเวลาที่คนเนี่ยมาเชื่อมบัญชี เอ่อส่วนมากเนี่ยก็คือ เวลาเชื่อมเราเชื่อมบัญชีอย่างนี้ใช่ไหมคะเครดิตเนี่ยอย่ามีปัญหานะเพราะว่าปีนี้ปีสองศูนย์สองสาม สองห้าหกหกเนี่ยทุกคนก็รู้เลยนะคะคือถ้าใครที่โดนแบบว่าค้างค่าชำระค้างชำระเงินใช่ไหมคะคุณจะเห็นเลยนะว่าคุณอาจจะโดนแบบพวกเอ่อเครดิตบูโรหรือว่าเขาจะตัดบัญชีคุณบัญชีคุณจะมีปัญหาแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าสมมติคุณค้างคุณจะมีเขาเรียกว่าอะไร มี ดอกเบี้ยด้วยนะคะทุกคนนึกคำไม่ออกมีดอกเบี้ยด้วยนะคะโอเคแล้วก็โค้ชแอ้อยากจะฝากทุกคนไว้เลยนะคะเวลาที่เราจะทำ Instagram เนี่ยหลักๆเลยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยมี mindset ตรงข้อนี้มากๆเลยนะคะก็คือเวลาที่คุณมาทำ Instagram ใช่ไหมคะ คุณต้องเข้าใจคนใน Instagram ก่อนก็คือเขาจะเข้ามาเสพก่อน แต่ข้อดีเนี่ยโค้ชแอ้เชื่อว่าใครที่มาขายของมาทำโปรโมทใน ไอ จี เนี่ยส่วนมากนะคะก็คือ อยากจะที่จะขายแพงมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นใช่ไหมคะถ้าวันนี้คุณอยากจะขายแพงขึ้นคุณอยากจะให้สินค้าของคุณคุณอยากได้ลูกค้าตลาดบนอยากได้คนรวยนะคะ คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าคุณเนี่ยทำอะ ไอ จี ของคุณให้ดูแพงหรือเปล่าเพราะว่าโค้ชแอนเนี่ยแทบจะบอกทุกๆคนเลยนะว่าถ้าคุณเนี่ยกดโปรโมทอย่างเดียวไม่ทำให้คุณขายได้นะมันต้องรวมหลายๆอย่างนะคะรวมกันเนาะซึ่งปีนี้นะคะโค้ชแอร์จะทำ อี พี แยกนะคะทุกคนในเรื่องการยิงแอดโปรโมท Instagram ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือจะทำ playlist ใหม่ให้กับทุกคนเลยนะคะโอเค สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถทิ้ง ไลน์ โอ เอ ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใน อี พี หน้า แล้วก็สำหรับใครที่สนใจจะลงเรียนนะคะ เจอตัวกับโค้ชแอ้นะ โค้ชแอ้จะบอกก่อนนะคะ ว่าก็จะมี สอง แบบนะ อาจจะมี สาม แบบนะคะ ก็คือสามารถ private coaching ส่วนตัวได้นะคะ ผ่านออนไลน์นะ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน พร้อมคอร์สออนไลน์ยิงแอดนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ย คุณอยากจะเรียนแบบ private นะคะ แบบเจอตัวนะ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็มาเจอโค้ชแอร์ได้ที่นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะ ราคานะของเดือนมกราสองห้าหกหกนะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็คือเรียนกับโค้ชแอร์ตัวต่อตัวเลย เอาธุรกิจของคุณเนี่ยมาเล่าเลย โค้ชแอร์จะไม่ได้ โค้ชแอร์จะแจก mindset ในการทำ ไอ จี นะคะ รวมถึงในแพลตฟอร์มอื่นๆ โค้ชแอร์ยิงแอดทุกแพลตฟอร์มนะคะทุกคน แล้วก็โค้ชแอร์กำลังจะเปิดนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า group coaching นะคะทุกคน น่าจะประมาณเดือนมีนานะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเปิดอยู่นะคะ ราคานะถึงเดือนมกราสิ้นเดือนมกรานะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับแค่ สิบ คนนะคะ สำหรับใครที่วันนี้อยากจะเจอตัวโค้ชแอนหนึ่งวันเต็มๆเลยนะคะ มาปรับพื้นมาเป็นเวิร์กช็อปกันเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ